เราจะไปฝึกน้องหมาพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดนะครับเป็นลูกสุนัขด้วย 4 เดือน แต่เล่นแรงมากกัดเจ็บแล้วกัดได้เลือดกันแล้ว เราไปดูว่าน้องหมาตัวนี้เราต้องกำหนดจังหวะยังไง เพื่อให้คุณเจ้าของสามารถควบคุมน้องหมาได้ครับเพราะว่าถ้าน้องหมาง่ายก็ไม่ต้องปลดแต่ถ้ามันไม่ง่ายเดี๋ยวค่อยปลด
Wait.
สมมติผมบอกให้คอยจัด wait stay อะไรก็แล้วแต่เปลี่ยนได้เลยใส่ที่คอไหมแล้วก็เวลากัดสายจูงนะครับมันเกิดการต่อต้านนะไหนๆก็ไหนๆละอ่ะแม่จับคนแรกแม่ลองก่อนเลยดีกว่าแม่ลองดึงเยเกอร์ดึงแล้วหย่อนแม่ลองหย่อนฝึกหย่อนอ่ะจังหวะ1และ2เนาะ1
ก็จะ
2 3น้องหมาตอบ4เมื่อกี้ผมให้ลองให้คุณแม่ทำอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ดูนะ
สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับก็คือแสดงให้เจ้าของดูครับอ่านโจทย์ให้ออกว่าน้องหมาตัวนี้มี rhythm หรือจังหวะยังไงเพื่อให้เจ้าของนะครับหา rhythm หรือจังหวะน้องหมาให้เจอกันตรงกลางครับสุนัขเชื่อสิ่งที่เห็นกับตาที่กับหูครับถ้าน้องหมาไม่เห็นภาพว่าเจ้าของแข็งแรงเนี่ยโอกาสที่จะเชื่อฟังเนี่ยก็จะต่ำลงครับ
มุดเขาดมผมอะไปห่างชิลงคือคิดนะให้เขาชินว่าถ้าอยู่ในสายจูงเนี่ยอย่างนี้นะอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยดึงแล้วหย่อน เดิน แล้วสังเกตว่าผมดึงเนี่ยผมจะดึงมาด้านข้างแค่นี้คุณแม่ใช้คำว่าคอยว่าอะไรครับเอางั้นเอาตามที่คุณแม่ใช้แล้วกันคุณแม่เยเกอร์ wait มองนะแต่ไม่กล้าสบตาผมเลยอ่ะ
ใช่
เก่งมากเยเกอร์ wait Good boy เนี่ยขนาดทำเสียงสูงมองก็มองไม่ถึงผมนะมองถึงระดับหน้าอกอ่ะเยเกอร์
มองไม่
wait ผมว่าคุณของคุณแม่เนี่ยเห็นปะมองแค่ระดับหน้าอกเองผมอะไม่สบตาเก่งมากลูกมองไหมมองแต่ว่ามองเต็มที่เนี่ยระดับสายตาเขาอยู่แค่นี้อะเยเกอร์ wait Good job เยเกอร์ wait
เคยเจอแบบ นี้ไหมคุย
Good boy เยเกอร์ wait ส่วนมากจะเจอตีมาก่อนอะหมายถึงหมานะ Good boy เยเกอร์
อ๋อ
wait คือไม่ไว้ใจคนเนี่ย Good boy เยเกอร์ wait Good boy ไม่แต่ถ้าตวาดแล้วมันไม่ได้แบบ อย่างเงี้ยนึกออกปะแสดงว่า
ไม่
reaction ไม่ได้เกิดจากเรา
ไม่
เนี่ยกลัวมือนี่ไง เนี่ยรู้จักมือเห็นปะขยิบตา
ตอนนี้ก็เลยพยายามแบบเหมือนอ้อมหลังเราไปลูบข้างๆขา
อย่าอ้อมหลังเขายิ่งระแวง
อ๋อเหรอ
เทคนิคทำไงเขาเริ่มชอบมือบอกเขาครับอีเวนต์จับให้เขา cap event ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเขาคิดแล้วเชื่อมากที่สุดเยเกอร์ลูก เพราะเขาไม่เห็นช่องว่างเยเกอร์ลูก เก่งมากครับ
หูอย่างนี้แปลว่า
confident
confident
เยเกอร์ลูก
อืม
เห็นหูกระดิกปะเกิดอาการเดินหนีบ่อยจนชินพอเขารู้สึกว่าพอเขาไม่ได้ดั่งใจเขาก็เดินหนี
อ๋อ
เออเดินหนี
ถูกต้องเลยค่ะใช่ค่ะ
อืม ใช่ จะจนรั้นจะไปไม่เอาอะไรแล้ว
เยเกอร์ลูกเก่งมากครับเก่งมากครับพยายามทำให้มือครับมันเป็นสิ่งดีๆครับ
นี่อะไรเงี้ยมาก
พยายามบอกครับเยเกอร์จับขาจังหวะ1เป็นของเราจังหวะ2เยเกอร์ต้องตอบสนอง
จะรูปไปตาม
เยเกอร์ลูกเห็นนะ
ไม่
เห็นนะลูกเยเกอร์ลูก
เออกระดิก
เห็นนะตอนแรกมันจะ confidence ที่ผมบอกแต่กลายเป็นว่าเขาเจอผมอะเขารู้สึกดีกับผมไหมนี่คือโจทย์ข้อที่1 สุนัขเขาคิดตามทันไหมว่าผมมาดี
อืม อ่ะ
2อยู่ด้วยและแข็งแรงเพียงพอที่ฉันจะปลดล็อกตัวเองฉันเองไหมว่าเวลาที่เราปล่อยอิสระเยอะๆเขารู้สึกเราเป็นภาระเฝ้าอ่อนแอจังเลยวะฉันต้องช่วยเหลือหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับเยเกอร์เกาคอ เยเกอร์เกาพุงเนี่ยครับแบ่งเป็น layer แต่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉลาดชอบยกขาเนี่ยเห็นไหมยกเองถ้ายกเองอ่ะแล้วผมไม่ได้สั่งอ่ะต่อให้เขารู้นะแสดงว่าเขาเป็นจังหวะที่หนึ่งแล้วถ้าผมรับหรือเราดีใจผิดจังหวะเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยต้องยกขาให้มันอ่ะคราวนี้ก็จะขอข่มตลอดเวลาเยเกอร์ขอขาหน่อยครับเก่งมากครับมือต้องไม่มีถ้าเขาก็จะแค่เรียนรู้ว่าเฮ้ยไม่สำเร็จ แล้วสำเร็จไหม yes or no ชื่อระดาเข้าแผนนะ ได้เลยแล้วเล็งหินเลยอะครับแล้วคุณแม่ก็บอกเยเกอร์ทำไมต้องเงี้ยเขาอาจจะเริ่มเข้าใจว่าออกมาให้ไปยุ่งกับหินแม่จะได้สนใจมันเลยออกมาทุกครั้งมันเลยวิ่งมาที่หินอย่างเดียวเลยคนคิดขวามาคิดซ้ายมันคิดไปเองว่าอ๋อออกมาปุ๊บอะอยากให้แม่เล่นทันทีนะอยากให้แม่คุยทันทีนะหินให้เขาคิดแล้วเชื่อว่าคุณแม่แข็งแรงคำว่าแข็งแรงจากไหนถ้าฝึกครับพอเขายอมแพ้เองโดยธรรมชาติใช่ไหมครับเขาจะเริ่มมองมันจะกลายเป็นว่ามันจะเริ่มซึมซับว่าอ๋อคุณแม่แข็งแรงเวทตัวเนี้ยสิ่งที่เราต้องการคือไม่ใช่คำว่าคอยนะแต่เราต้องการเรื่องของสติระหว่างวันถ้าเขาไม่ผิดเรื่องอะไรเลยจะไม่โดนฝึกเลยผมจะเรียก extra training เขาจะต้องคิดแล้วเชื่อว่าการยุ่งกับต้นไม้เท่ากับเธอเรียกคนมาฝึกก็กลายเป็นว่าคุณแม่สามารถ edit ได้ว่าถ้าอยู่คุณแม่มีเงื่อนไขอะไรบ้างที่เธอจะไม่โดนจับฝึกต่อให้มันหงุดหงิดแสดงว่าอารมณ์ inner ภายในมันรู้สึกว่าคุณแม่อ่อนแอกว่านั้นเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าเขาเปิดโอกาสให้เราอะ challenge กับเขาแต่เราจะ challenge กับเขาด้วยท่าฝึกโดยที่เขามีหน้าที่ตอบว่ายอมแพ้แต่สังเกตว่ามือผมอาจจะให้เยเกอร์อยู่ซ้ายมือผมตลอดแม่พาไปเดินเจอใครยืนพูดคุยอย่างเงี้ยพอคุณแม่ยืนปุ๊บเนี่ยเยเกอร์ยังมีความเคยชินครับมันจะนั่งหรือหมอบเองเหมือนขับรถอะเนาะเครื่องเกียร์
อ๋อโอเค
N เวลาเราบอกเขาจนชินอะกลายเป็นว่าเขาอะจะชินกับการโดนสั่งคราวนี้เขาจะคิดไม่เป็นสำหรับผมมันจะเรียก closed mind บอกมาแล้วจะทำตามแต่ถ้าเป็น open mind อย่างเงี้ยครับคือเขาอ่านภาษาร่างกายเราจนชินว่าเนี่ยเมื่อเราจะเดินเราก็เดิน เนี่ยมีสิทธิ์ลองคำว่าลองคือเดินหรือไม่เดินตาม
พอทำให้คุณเจ้าของดูไปแล้วครับ คราวนี้ครับก็เป็นตาของคุณเจ้าของลองบ้างครับ ซึ่งเวลาที่เจ้าของลงมือทำใช่ไหมครับ ผมจะอยู่ข้างๆครับ แล้วคอยบอกจังหวะครับว่าตรงนี้ตรงหรือยังหรือไม่ตรง เพื่อให้เจ้าของจดจำแล้วก็ซ้อมเองได้ทุกวันครับ
อ๋อใช่ ขอ
ต้องขอเมย์ใช่ไหม
กระสอบเนี่ยคุณตังมนลองฝึกนะพาดู
เยเกอร์ good boy
เนี่ยไม่มองจริงอะแม่ทำไปเล่นไป เวท
Good wait
มองแบบมองไม่ถึงอะครับ
Good boy เยเกอร์ wait
ทั้งตัวนะโอเคสวย เยเกอร์เวท
เยเกอร์ wait
ขยับ กลับ ชมขยับ กลับชม กลับ ชมอาการหายใจแรงคืออาการเครียดนะผมเรียกเครียดในทางบวกนะชมสามนั่งยองเรียกเลย
โอเคเยเกอร์ come here.
ชมถึงตัวนะ
Good boy.
เอาใช่ครับเดินสักนิดนึงสัก 2-3 เมตรใช่ถูกต้องเลยครับหยุดปุ๊บ กลับ เยเกอร์เวท
เยเกอร์ wait.
ค่อยๆก็ได้แม่ช้าๆก็ได้นะเดี๋ยวมึนหัวเพราะว่ารอบมันแคบ
ที่เห็นไปนะครับ ความยากง่ายเนี่ยขึ้นอยู่กับน้องหมาเป็นหลักด้วย และแค่เจ้าของจับจังหวะให้ดี จับจังหวะให้ถูกแค่นั้นครับ เอาใจช่วยทุกบ้านนะครับ ที่ตอนนี้กำลังเลี้ยงเยอรมันเชพเพิร์ดครับ
ครูเอกมีใบรับรองจาก คาเรน เพลเยอร์
Rhythm guides call.